น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีระพระไร้นามเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีคนบนโลกใบนี้เจ้าค่ะ <laughs> ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งจักรวาลนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ตั้งใจมาทำคลิป เราชื่อ หญิงหญิงไร้นาม <laughs> ตั้งใจมาทำคลิป คลิปอะไร คลิปตรงที่ว่าเรา เอ่อทุกข์ยังไง เหตุแห่งทุกข์คืออะไร พ้นทุกข์แบบไหนนะคะ เข้าใจในธรรมยังไง เคลียร์ยังไง เคลียร์ใจยังไงเงี้ยค่ะ โล่งเบายังไง <laughs> มาฟังกัน ก่อนที่จะมาเจอพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม เราเป็นยังไงบ้าง แล้วมาเจอท่านเป็นยังไงบ้าง มาฟังกันนะคะ <laughs> เอาไปต่อ <laughs> ก็ เราเป็นคนหนึ่งที่จนที่สุด ก็คือรวย รวยความจน ก็คือจนที่สุดนะคะ จนมาก พ่อแม่ก็เป็นคนจน เราก็เป็นคนจน ทุกข์บีบคั้นทางใจกายใจ ทุกข์มาก ก่อนที่จะมาเจอธรรมเนี่ยโห ทุกข์สาหัสนะคะ หลายอย่าง เนี่ยค่ะ โตขึ้นมาก็ยังมีความทุกข์อยากได้อยากมี เพราะเป็นคนจน นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็โตขึ้นมาได้อายุประมาณ เอ่อ อายุประมาณ สิบกว่าก็มาทำงานนะคะ มาทำงานที่ เนี่ยแหละ ที่ไทย <laughs> นะคะ แล้วก็ พอมาทำงานเสร็จปุ๊บ ก็มันก็มีการบีบคั้นในการอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ เนาะ เสร็จปุ๊บ เราก็ได้มา แล้วก็มาได้มาใช้ชีวิต มาใช้ชีวิตกับเพื่อน นะคะ เหตุปัจจัยต่างๆนานาที่ได้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็เลยแบบใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตมา มันก็มีความทุกข์ในกายใจเหมือนเดิมนะคะ มันบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันบีบคั้นเหลือเกินชีวิตนี้ นะคะ ได้มาก็หายไป สิ่งที่หามาได้เงินทองอะไรต่างๆนานาอะไรก็แล้วแต่ มันก็หายไป มันคืนไป ไม่ว่าไปทางล้มละลายก็ดีดี แล้วก็ เอ่อ ได้มา ได้มาแล้วก็คืนเข้าไปก็ดีต่างๆนานาเนี่ย มันเป็นการบีบคั้นแบบนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาทางธรรมไหม ทางธรรมเสร็จปุ๊บ มีอยู่วันหนึ่งเราทุกข์จัด เราก็เลยแบบไปฟังธรรม อ่า อ่า พระอาจารย์องค์หนึ่ง ท่านก็ให้ฟัง ฟังธรรมครั้งแรกนะ เราก็เห็นทั้งหมดทั้งมวลว่าทั้งหมดมันไม่ใช่ตัวเรานะ มันไม่ใช่ตัวเรา เห็นหมดเลยว่า ความจำความรู้ความรู้สึกขาดหมดเลย เออ ท่านบอกว่าฟัง เราก็ฟัง พอฟังไปเสร็จปุ๊บ อ่า มันก็เห็นทั้งหมดเลยว่ามันขาดสะบั้นหันแหลกเลยนะ เออ ว่าไม่ใช่ของของเรา เห็นหมดเลยนะ เห็นหมดเลย แต่เห็นนั้นอะองค์ความรู้ยังไม่มี อ่า เสร็จปุ๊บเราก็เห็นหมด ทั้งนิมิต ทั้งความจำความรู้ความรู้สึกมันขาดสะบั้นหันแดกหมดเลย โอ้ย เราก็บอกว่าเป็นแบบนี้เลย แต่เราไม่เคยรู้หรอกว่ามันเป็นอะไร แล้วก็ฟังต่อได้ประมาณแปดปีเก้าปี อยู่แบบนั้นอะ ฟังอยู่แบบนั้นอะ มันก็เข้าใจนะ มันเข้าใจในทางธรรมทั้งหมดเลยนะ ความเข้าใจนั้นไม่มีเข้าใจมันรู้ด้วยนะ เออ มันรู้ด้วย เข้าใจ แต่มันยังอึดอัดอยู่ แต่มันยังอึดอัดขัดเคืองอยู่ เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่แบบนี้ก็ฟังไปเรื่อยๆ แต่ความสว่างจ้าภายในใจไม่มีนะคะ อ่า เราก็ไปอีกไปต่อ ไปธุดงค์บ้าง <laughs> เพื่อที่อยากจะเห็นต่อนึกออก มันมีแต่เดินทั้งนั้นอะ มีแต่คิดเดินคิดไปคิดมา มันคิดคิดเล่นกับความคิดเราไม่รู้ไง ไปเดินธุดงค์บ้างนะคะ เจ็ดแปดวันกับสำนักต่างๆนานา ไปอยู่กับอาจารย์ใหญ่บ้างนะ ต่างๆนานาก็ได้ไปมาแล้ว ก็อยู่กับผีกับโลงศพ <laughs> ก็ได้ไปมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่วะ อะไรเนี่ย ทั้งๆมันก็รู้อยู่แล้วนะ มันพูดเหมือนมันว่า เหมือนว่ามันเคยมันรู้ธรรม แต่เราไม่รู้หรอก หรอกว่าเรามันรู้ธรรม เห็นว่าทั้งหมดมันทั้งมวลมันมีแค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมมันยังแบบหนัก มันรู้สึกหนัก ทั้งๆมันก็รู้สึกว่าไม่มีตัวนะ มันหนัก ไปต่อ <laughs> แล้วเสร็จก็ไป อยู่วัด อยู่วัดนั้น ก็ไปดับไฟบ้าง อยู่เขาบ้างนะคะ เออ ดับไฟอยู่บนเขาโน่น <laughs> ก็ไป สี่เดือนห้าเดือนก็อยู่ตรงนั้น ก็ ก็ไปมาแล้วนะ เออ ไปอยู่วัดสี่เดือนห้าเดือนกลับมานะ ของในร้านอะเราขายของเนี่ย ของพวกนี้เห็นยัง เออ ของนี้ เออ เห็นยัง อืม ของเสีย ของหมดอายุ <laughs> ของหมดอายุ เออ ของหมดอายุทั้งหมดเลยอะ น้ำเนี่ยต้องทิ้ง เออ ตอนนั้นอะมีเงินอยู่นิดนึง พอมีเงินอยู่นิดนึงเสร็จปุ๊บก็มาหมดเงินหมด เงินหมดทุกอย่างอีก โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ทำไมมันทุกอย่างงี้ ทุกอีกแล้วก็หาตังค์ใหม่ ไอ้ทุกข์อะ ไอ้ทุกข์บีบบีบคั้นทางกายมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ เราเข้าใจว่า โอ้ ทั้งหมดทั้งมวลมันยังมีอยู่เนี่ย คิดอยู่แบบนี้ คิดคิดคิดแบกความคิด ก็เราก็ไม่รู้ว่าแบกความคิดเนาะ ต่อมาแล้วก็ เอ๊ะ มันมี มันมีอยู่ มันมีอยู่ตรงช่วงหนึ่งอะ ทำไมเราว่างแล้วมันยังทุกข์เหลือเกินวะ เราก็เลยอธิษฐาน เราเป็นอยู่งั้นประมาณ สามสี่เดือนอะ มันว่างแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันว่างแล้วทำไมมันยังทุกข์ เราก็เลยอธิษฐาน สาธุแล้วก็ขอให้เจอพระที่ท่านสอนจิตโดยตรงเถิดนะบอกนะ ทำไมอ่ะ มันทุกข์เหลือเกินอย่างเงี้ย มันทุกข์ในความว่าง มันอยู่ในความว่าง เออ เสร็จปุ๊บ อธิษฐานมา พออธิษฐานได้เจ็ดวัน ได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง ลิงก์เขาส่งมาให้ เขาส่งมาให้ ชื่อธีระพระไร้นาม เราก็ฟัง แล้วก็กดฟัง กดฟัง ท่านบอกว่า ท่านบอกว่าอ๋อเดี๋ยวย้อนไปใหม่เสร็จปุ๊บพอ พอพอมีคนเจอลิงก์มาแชร์แชร์ลิงก์มาเนาะ เออเราก็เห็นว่า ตอนนั้นน่ะตอนนั้นเห็นอะไรรู้ไหมคะในจิต เห็นว่ามีพระองค์หนึ่งอะมีพระองค์หนึ่งอันนี้เห็นนะเออมานั่งอยู่บนหัวเราเนี่ยเอออันนี้เห็นในจิตนะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ในเราเห็นนะอันนี้ของเรานะอ่า แล้วก็มีคนแชร์พระ แชร์คลิปของธีระพระไร้นามมาให้ เออ แล้วเราก็ฟัง ครั้งแรกเราได้ยินว่าท่านบอกว่าท่านทั้งหลายหัว จิตของเราทุกคนมีแต่ใสบริสุทธิ์อยู่แบบนั้นน่ะ โอ้โหแค่นั้นแหละเราเข่าอ่อนหมดเลย ล้มละลายทั้งหมดเลยสิ่งที่เราแบกหามาทั้งหมดอ่ะแค่ได้ฟังแค่นี้นะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ฟังต่อไปอีกนิดหนึ่ง ท่านเราบอกว่าเราควักหัวใจออกมาพูด แค่เนี้ย โอ้โหแบบมันโล่งมันเบาไปหมดหมดเลยทั้งหมดทั้งอย่างมันเหมือนเฟี้ยงทิ้งจากถังขยะ นี่เรื่องจริงของเรา เสร็จปุ๊บ เราก็เลยมาเจอท่านนะคะเข้ามากลุ่ม อ่ามาอีกวันหนึ่งเราเข้ามากลุ่มก็เห็นท่าน ท่านก็บอกว่า อ้าวโยมอย่างงี้มาได้ยังไงใครส่งมาอย่างเงี้ย มีคนส่งมาเจ้าค่ะอะไรเงี้ย อ่าท่านก็บอกว่าอ้าวไหนดูซิแสดงธรรมมาดิ อ๋อได้ยินพระอาจารย์แสดงบอกเอ่อบอกว่า คนบนโลกใบนี้ท่านทั้งหลายเอ๋ยมีแต่เราจิตบริสุทธิ์ทั้งนั้นน่ะบริสุทธิ์สว่างไสวจ้าอยู่แบบนั้นน่ะ เราก็แสดงแสดงธรรมให้ท่านท่านท่านฟัง <laughs> เราก็ไม่รู้เรื่องฟาดฟาดฟาดอย่างเดียวเออเสร็จปุ๊บนั่นแหละ เราก็เห็นธรรมในธรรมของท่านต่อมาท่านก็แสดงท่านก็สอน ท่านก็ชี้ให้เห็นว่านี่อ้าปากพูดมันไม่ใช่เราท่านว่าโอ้โหคำนี้นะเชื่อไหมเราหยกอยากเอาหัวโขกกำแพงเลยอะเพราะอะไรอะ เพราะอ้าปากพูดมันไม่ใช่เราเออแล้วท่านก็สอนไปอีกว่าความจำความรู้ความรู้สึก ไอ้ที่มันเห็นนะใครตอบ จิตตอบโอ้ยทีนี้มันไม่เห็นจิตอีกพอมันเห็นจิตเสร็จปุ๊บจิตใสบริสุทธิ์อยู่แบบนั้นน่ะโอ้โหแบบโอ้มีแค่นี้เหรอเนี่ยอยากหงายท้องตึงเลยอ่ะจริงๆเสร็จปุ๊บ ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เห็นท่านอ่ะ หมายถึงว่าเราเห็นคลิปท่าน YouTube ท่านอะไรท่านอะไรหลายๆอย่างก็ดีที่เราไปฟัง มันตอบโจทย์ทั้งหมดเลยมันเคลียร์ใจให้สว่างโล่งหมดเลยอ่ะเออจบกิจจากความเป็นเราตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ <laughs> เชื่อปะไอ้ที่ว่างๆมันติดมาน่ะไอ้บ้าเอ้ยติดความคิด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 ตอนแรกเราไม่เห็นว่าคิดอยู่ไปนอนกอดความคิด พอมันไปนอนกอดความคิดอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไปแบกความคิด ตอนนี้มันไม่แบกมันโล่งมันเบามันเจอพระอาจารย์อ่ะอ่าพระอาจารย์ตอบโจทย์ให้ โอ้ มาเข้าใจธรรมะอยู่ที่จิต ทุกสิ่งทุกอย่างตาเห็นรูปจิตบอกจิตสั่งปากพูดและจิตสั่งหมดเลยไม่มีเราแม้แต่เสี้ยวธุลีอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหพอมันเห็นแบบนี้ต้องกราบกราบกราบของกราบขอบคุณพระอาจารย์นะนึกออกไหมคะเพราะเราไม่เห็นว่าเราใช้ชีวิตด้วยความคิดและเราก็ไปแบกความคิด แล้วพอเสร็จปุ๊บคิดนั้นก็มีเราไปคิด และมีเราไปแบกในความว่าง อย่างนี้ค่ะ พอเห็นอย่างนี้ พอเห็นอย่างนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอบโจทย์ตัวเองได้ มันเบา มันโล่ง มันเคลียร์ใจทั้งหมดทั้งมวลมันใสบริสุทธิ์ อย่างเงี้ย พอเห็นอย่างเงี้ยเราก็ ไปเห็นไปอีกทั้งดวงจิตดวงวิญญาณที่มันทุกข์มันอะไรอยู่อ่ะ เห็นไปอีกอ่ะ โอ้ มันรอความช่วยเหลืออยู่เหรอเนี่ย ที่ดวงจิตดวงวิญญาณปู่ย่าตายายที่เราตะเขาตายอยู่เห็นไหม ปู่ย่าตายายเราตายไปเห็นไหมคะ เขารอเราอยู่ เนี่ยธรรมะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าไม่เห็นตรงนี้โอ้โหยังคิดอยู่ แต่ถ้าเห็นตรงนี้มันตอบโจทย์ตัวเองได้ทั้งหมดเลยอะเราอะโอ้ยสาธุสาธุสาธุเนี่ย เห็นไหมคะ ว่าพอเห็นว่าทั้งหมดจิตเราคือใสบริสุทธิ์อยู่แบบเนี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ไม่ทุกข์ ไม่มีเราทุกข์ ไม่มีใครทุกข์บนโลกใบนี้ ไม่มีใครเกิดใครเป็นใครตุยด้วย เห็นไหมคะ มันตอบโจทย์ตัวเองทั้งหมดเลย เราอยู่ไหนอะเห็นไหมอะ <laughs>